ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ยี่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออกสามแปดแปด สองสองสี่ ครับเลขล่างก็ออกแปดสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สุดสรุปเมื่อคืนนี้พี่น้อง ครับที่พ่อแต้มลงให้ที่สรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่นน้ำกันสามตัวสองเจ็ดเก้าตัวร่องหกกับแปดกับมาสองแปดแปดสองนะพี่น้องเนาะ ครับเอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่อนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรน้ำกันน้ำนะครับ เอามาเบิ่งเลขวิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อ พอพี่น้องสายวิ่งสายหลุดนะเพิ่นอยากเห็นสนใจ
อันนี้คือ เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
ครับ
อันนี้คือสูตรหนึ่ง หกกับหนึ่งบ่มาเนาะพี่น้อง ครับงวดนี้มันได้หนึ่งกับหกเด้อเบิ่งไว้นะพี่น้องเนาะเถื่อมัก ครับบัดนี้สูตรที่สองพี่น้องนี่ สูตรที่สองมันได้แปดกับเก้ากับมาแปด ชัดเจนนะพี่น้องเนาะงวดนี้มันได้ห้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสูตรนี้มันเข้าเขารุดๆบ่ต้องเอาก็ได้ เอาสูตรนี้เป็นหลัก นะครับ ห้ากับหก ชัดเจนนะพี่น้องเนาะจะเอาเขียนไว้พี่น้องเขียนไว้แคปไว้นะครับห้ากับหก ฮะมานี่พ่อแต้มพามาเบิ่งของพ่อแต้มเนาะ งวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อ เอา
ไปแต่แกน <laughs> ผมบ่ไปนำ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะของพ่อแต้มเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับก็ปรากฏว่าเข่า สองแปดแปดสองนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนพี่น้องทั้งอุบลนะครับเด้ออุบลทั้งอำนาจเจริญสามแปดนี่เข้าตรงๆนะพี่น้อง
อืม สามแปด
ครับ
ครับ เพิ่นเอิ้นเลข
เออ
หก เอ้ย อิหยังก็เพิ่นว่า
เพิ่นเอา
ครับ
หลักแสนกับหลักหมื่นเป็นเลขล่าง
ครับเป็นเลขล่าง
เออเข้าสามแปดตรงๆเลย
โอ้
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งนั่นก็สิโชคมันกัน เอามือนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันได้บ่เสียเวลา วัดไหนบ้านแหลม
วันพุธครับผม
วันพุธเนาะ
ครับ วันพุธที่ยี่สิบแปด
อืม ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวนี้ออกเหลืองๆเนาะตัวนี้ขาวๆเอาบนล่างนะพี่น้องเด้อ
ครับ
บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกพี่น้อง ชัดเจนบ่ว่าแหลม
ครับผม ครับ
มาในชุดวินนะพี่น้องเด้อ ชุดวินพี่น้อง ครับ ก็จะมีเจ็ดสองเจ็ดสามพี่น้อง หกสอง หกสาม ห้า ห้าสอง
ครับก็มีเสียงฝนเด้อครับพี่น้อง
ห้าสาม
ฝนตก
ครับหกชุดหกหางคือเก่า ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มเน้นให้ หกสอง มันคิดว่าเบิด เน้นสองหาง ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดที่ผ่านมากับสองแปดเด้อพี่น้องเด้อเลขออกแปดสองเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วงวดนี้อย่าลืมนะพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ ครับพ่อแต้มให้มาบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกพี่น้องชุดวิ่นก็ตามนั่นล่ะห้าหกเจ็ดสองกับสาม ครับจับคู่กับเจ็ดสองเจ็ดสามหกสองหกสามห้าสองห้าสามพี่น้อง ครับ ขอให้ปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อใครสนใจนะพี่น้อง อยากเข้ากลุ่มนะครับหวยลาวแม่นๆหวยฮานอยแม่นๆนะพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มฟรีนะครับ อย่าลืมนะครับ add ไลน์มาหรือว่าโทรมาหาพ่อแต้มก็ได้ผู้ที่ add ไลน์บ่เปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ ครับหมายเลขศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า แปด หก แปด แปดนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ เอาแคปไปได้พี่น้องเด้อ ครับ เอาตัวเลขคือเก่าพี่น้อง เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม